แต่งครั้งที่สองยื่นข้อแม้นี้หลังท้อง ยลโฉมลูกสาวบอล เชิญยิ้ม โตแล้วสวยมาก ดีกรีไม่ธรรมดา แม้พ่อไม่พาออกสื่อ สวยแถมเก่งมากความสามารถ สำหรับน้องไบร์ทลูกสาวของบอล เชิญยิ้ม ที่ล่าสุดหนุ่มบอลได้เผยคลิปที่น้องไบร์ทได้นั่งร้องเพลงให้ฟัง เสียงดีมากๆ จนทำเอาคุณพ่อบอลเริ่มคิดแล้วว่า หรือจะพาออกงานด้วยดี โดยหนุ่มบอลโพสต์คลิปที่ลูกสาวร้องเพลงลงอินสตาแกรมส่วนตัว บอกว่าลูกสาวร้องเพลงให้ฟัง งั้นก็ทำเพลงเลยละกันลูกพ่อ เตรียมตัวรอฟังครับ ฝากน้องไบร์ทด้วยครับผมทุกท่าน ถึงเวลาเปิดปากกระสอบปล่อยเขาออกมาโชว์แล้ว ขอบคุณพี่ดอนและบ๊อบบี้ครับ ที่เตรียมเพลงไว้ให้หลานครับ และบอกว่าพาออกงานด้วยกันเอาไงดี เหมือนกันปะ รอฟังเพลงใหม่จากลูกสาวผมครับ ฝากด้วยครับผม ท่ามกลางแฟนคลับเชียร์ให้คุณพ่อพาออกงานด้วยเลย จะเสียงดีร้องเพลงเพราะขนาดไหน ไปฟังกันจ้า สำหรับประวัติน้องไบร์ทลูกสาวของบอล เชิญยิ้ม หลายคนอาจไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตากันสักเท่าไหร่ โดยเธอมีพี่ชายหนึ่งคนชื่อเบล ทั้งคู่เป็นลูกของหนุ่มบอลกับครอบครัวเก่า ซึ่งแม้ปัจจุบันจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่คุณพ่อก็ยังดูแลใส่ใจลูกๆเป็นอย่างดี วันนี้ลูกสาวโตเป็นสาวสะพรั่งหน้าตาน่ารัก แถมยังพ่วงดีกรีดาวคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตอีกด้วย